แต้วณฐพรแจกความสดใสน่ารักจนหนุ่มๆใจละลาย เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากเลยเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้วและมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงหรืองานเพลงก็ตามแถมตอนนี้ก็มีละครที่กำลัง on air อย่างแค้นทางช่องสามด้วยล่าสุดแต้วได้พักเรื่องเครียดจากละครและปล่อยภาพความน่ารักสดใสนอกจอออกมาให้ได้ติดตามกันด้วยหลังไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลเอาเป็นว่าจะน่ารักสดใสเบอร์ไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าสวยทั้งรูปร่างและหน้าตาเสียงก็เพราะน่ารักน่ารักน่ารักมากค่ะสวยน่ารัก perfect ที่สุดค่ะน่ารักสดใส งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยแหละค่ะเพราะภาพเซตนี้ damage รุนแรงมากแม้ช่วงนี้แจกความสดใสกันหน่อยเนอะ เพราะในละครเรื่องใหม่ของแต้วนั้นเครียดมากเรียกได้ว่าเครียดจนคนดูต้องกุมกระปุกยาพาราเลยทีเดียว